มาบึงแต่งตัวก่อนนะพี่น้องนะแป๊บนึงนี่นะพี่น้องนะเดี๋ยวผมใส่ชุดใหม่สุบึงครับเดี๋ยวผมจะมาอุ้ยชุดอีหยังวะใส่เลยเปล่าวะใส่โหลดเนาะใส่โหลดใส่โหลดพี่น้องแก้วไหนของใหม่มาต้องใส่ตัวเขาว่า
Chegou a hora, solta o som.
แก้วพี่น้องประมาณนี้ได้ไหมนะสำหรับชุดก็ได้แล้วครับผมโอ้ยกราบสวัสดีพี่น้องป้องไปครับมื้อนี้ผมก็จะมาเล่นกิจกรรมใหม่พี่น้องลาซันเจ้าสังเวียนปลดล็อกขั้นเจ้าแห่งลาซันสะสมโทเค็นลากไอเทมมันกดเข้าไปเลยพี่น้องแก้วอันดับแรกก่อนที่รับส้มกดไลค์ข่อยพูดอะไรพี่น้องกดไลค์นะครับอุ้ยมีเสียงเพลงก่อนวะปิดบอลรับซิงกันเด้อปิดบอลรับซิงก่อนกันโอ้ยปิดเพลงได้พร้อมตัวนี้ Happy for the get a ho for the e for the get สวยเฮ็ดจังไหนวะเดี๋ยวแกเรามาอ่านก่อนแล้วเวลากิจกรรมยี่สิบห้าถึงวันที่สิบตุลาครับเริ่มหมุนเพื่อสะสมมงกุฎและรู้แล้วว่าเป็นชุดที่ต้องหมุนแกแมนบาจะเพลงอย่างดอกเปิดมารับดีกว่าแป๊บนึงอ่าพี่น้องหมุนเลยวะน่ะไม่รู้ว่ากดยืนยันมันผมไม่รู้ว่าเอาไปแลกยังเฮ็ดจังไหนต่อปะเนี่ยแลกเลยได้ปะอ๋อต้องใช้หนึ่งพันสองเพื่อการทำการแลกอุ้ยชุดนี่กันเฮ้ยมีชุดมีนะพอไว้ทุกคนโอ้ผมไม่รู้ว่ะกระทะกระทะมีแล้วแต่ว่าอยากได้ชุดพวกนี้เดี๋ยวแลกครับพันสองครับผมเฮ้ยหมุนยีบเก้าไปเลยฮะหมุนยีบเก้าไปเลยมันได้ของหลายกว่าแบบว่ารวยเกินไหมเอาได้สีเปอร์เซ็นต์เบิร์ดแจ็คเพชรแล้วล่ะเฮ้ยหมุนไปเลยครับสวัสดีครับพระรนสวยแปดสิบแล้วเคิดคิดเองครับแป๊บนึงเบิร์ดเท่าไหร่แล้ววะจดซ้อยข่อยไว้ขอยปึกไปหน่อยเก้าสิบเก้าบวกยี่สิบเก้าบวกเก้าบวกร้อยเก้าเก้าหุ่นเหรอฮะถ้าข่อยได้เลยไงเฮ้ยถ้าถ้าหมุนเก้าเขาฟุกได้กับมีนะเว้ยเดี๋ยวผมผมหมุนอีกเก้าวะเดี๋ยวทดลองแบบฟุกได้นะเว้ยแบบฟุกได้นะเว้ยอืมบ่ได้ว่ะทุกคนเอาหมุนร้อยเก้าเก้ารอดพี่น้องแล้วจะแบบของมันหลายจัดไปรถแบบว่ารวยเกินพวกละสี่ร้อยผลแม่มันไงวะเดี๋ยวหมุนเก้าหมุนเก้าอีกเออโอ้ยได้หกว่ะเอาหมุนร้อยเก้าเก้าเลยรอบนี้ใส่มีสูตรปะถามคนเคยเล่นก่อนนะเขาว่ามันเล่นด่วนว่าไอ้หมุนนั่นเก้าได้ บ้า อย่าบอกเกลือว่าดีทุกคนบ้างนะแก้วเนะกดไลค์นะพี่น้องขอคนละหนึ่งไลค์ป่ะ ให้คนไลค์ขอให้ไม่เกลือนะครับมีทุกคนหมดกี่เพชรได้ครับผมนะคอมเมนต์มาบอกกันเนี่ยนะ เอาเดี๋ยวผมลองซุปแบบอัน อันยี่สิบเก้าบ้างเอ้ยเก้าสิบเก้าบ้างว่ะ เดี๋ยวเพื่อมันฟุกได้ไหม อ่า ว่าได้วะทุกคน นี่หกร้อยอันวะยังแลกมาได้ยังแลกมาได้ เอ่อลองหมุนอันเก่าจะฟุกได้จะฟุกได้ บ่ได้เว้ย บ่ได้วะทุกคน เอ่อเอาเอาหมุนร้อยเก้าเก้าเลย หาเธอฟุกได้ได้ได้ โอ้ยร้อยห้าสิบนี่ว่าขึ้นหน่อยเลยวะ โอ้โหร้อยห้าสิบครับเอาหมุนอีก เว้ยร้อยห้าสิบไปเลย เอ่อขอหมุนยี่สิบเก้าแล้วกันเพื่อมันมันฟุกได้เว้ย บอฟุกจักเทือบักปอบไง อะไรล่ะเออบอกยี่สิบเก้านะ เออเอาได้อีกพี่น้องอะไรวะเดี๋ยว เอาจัดไปร้อยเขาว่ายี่สิบเก้าแล้วก็ร้อยเก้าเก้าด้วยเอายี่สิบเก้าอีก สูตรสูตรไง โอ้โหอะไรวะ เอาร้อยเก้าเก้าทุกคนได้แค่ตาเนี่ย บดสี่ร้อยวะ ได้ไปวะ ไว้ได้แล้วทุกคนได้แล้วครับผมได้แล้วเดี๋ยวผมแลกเลยนะครับผมเดี๋ยวผมแลกเลยแต่ผมอาจจะแลกเอาเอาเอาชุดพวกนี้อีกนะเดี๋ยวผมจะแลกเอาชุดพวกนี้อีก ชุดนี้เออผมหมดเพชรไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยเพชรนะผมเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยเพชรนะครับเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยเพชรนะฮะเนี่ย นะฮะผมหมดหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเพชรครับเนี่ยผมได้พันสามอันเหรียญเพื่อแลกครับผมจะแลกไปบ้างนะนะฮะ สวยเรียบร้อยพี่น้องแลกได้เรียบร้อยครับผมหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเพชรมีอะไรเบิร์ดหน่อยก็ดีบ่ นะมีใครหมดน้อยกว่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเพชรไหมครับผม เบิร์ดเท่าไหร่ซึ่งเจ้า เบิร์ดเท่าไหร่คอมเมนต์มาบอกกันได้นะผมนะ สวย เดี๋ยวผมจะบวกยอดกับชุดเลยเดี๋ยวผมผมอยากได้ชุดอันนี้ อ่านี่ครับผมอ่าของมันต้องมีครับผม แต่ว่าพวกนี้มีแล้วพวกนี้มีแล้วครับผมแต่ว่าอันอยากได้ชุดชุดผู้ชายเออเดี๋ยวผมหมุนเอาเอาร้อยเก้าเก้าไปแล้วจะไม่เสียเวลา อ่าเดี๋ยวนะหมุนอันอื่นนำเก้าสิบเก้าครับมันเทียฟุกได้ไงเอ้ยได้ร้อยแล้วเว้ย เก้าสิบเก้าบวกได้ร้อยอยู่ เก้าสิบเก้าได้ร้อยก็โอเคแล้ว สวย โอ้ร้อยห้าสิบว่ะ อ่า โอ้ยสี่ร้อยว่ะ สวยผมต้องการแบบ สวยเดี๋ยวผมแลกกันนะทุกคนกระทะมีแล้วเดี๋ยวผมแลกชุดผู้ชายก่อนแลก อ่า แลกส่งแลกส่งสวยแลกครับผม สวยเหลือเหลืออีก เหลือชุดผู้หญิงแลกครับผม โอ้ยเพชรเหลือได้ว่ะ เขาไม่ได้หลายเอ้ยผมเหลือบักหลายว่ะเดี๋ยวเออถ้าเต้นรถกันนี้ล่ะอันนี้ท่ากระโดดเด้ากับนี้ล่ะเออเดี๋ยวผมเอ่อแลกของพวกนี้ไว้เลยกันนะเดี๋ยวผมแลกพวกนี้ไว้ด้วยกัน อ่าผมแลกพวกนี้ไว้ด้วยกัน เดี๋ยวอ่ากระเป๋ามีไปวะ แลกไว้ก่อนบ่รู้ว่ะบ่มีมั้งเอาไว้ก่อนอ่ะเออบ่มี เป๋านะครับผม เอ่อกระทะมีแล้วนะครับของพวกนี้มีหมดแล้วครับผม เอ่อ ขอแลกโทเค็นนี่โอเค เบิร์ดแล้วครับเหลือสิบหกอันนะโทเค็นเหลือเออเอ้ยซุปนี่ก็แลกได้เหรอ เออผมจะแลกอีหยังเลนๆวะแลกอันนี้ก็ได้
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ไปพอละ เหลือหกอันครับผม เออผมใส่เม็ดเม็ดมาสั่น ผมใช้เพชรหมดทั้งหมดเอ้ย ผมใช้เพชรทั้งหมดสองพัน สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งได้บ้างนะ เออเดี๋ยวผมจะมาบึ้งนะครับผมหมดสองพันนะสองพันครับผม สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเพชรครับได้อะไรบ้างได้ชุดนี่ ชุดผู้ชายกับชุดผู้หญิงนะครับเอ้ยคุ้มค่านะสองพันหนึ่งอะนะครับแล้วก็กระเป๋าแล้วก็พวกอันนี้แหละอืมแก้วนะครับผมสละครับมาบึ้ง แต่งตัวก่อนนะพี่น้องนะแป๊บนึงนี่นะพี่น้องนะเดี๋ยวผมใส่ชุดใหม่ชุดบึ้งครับเดี๋ยวผมจะมาอุ้ยชุดอีหยังวะ ใส่ได้ป่าวะใส่รวดเนาะ ใส่รวดใส่รวดพี่น้องแก้วไหนของใหม่มาต้องใส่ตัวเขาว่า
Chegou a hora, solta o som.
แก้วพี่น้องประมาณนี้ได้ไหมนะสำหรับชุดก็ได้แล้วครับผม นะแต่ว่าชุดชุดนี้น่ะยีเข่ามาเลยนะ เนี่ยในชุดพวกนี้ที่ได้ผมเนี่ยนะเดี๋ยวใส่ชุดบึงจะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยซ่อนเกาะบอมนะเนี่ยชุดเลยเป็นประมาณนี้นะครับชุดที่ว่าอยู่ในน่ะเออนั่นแหละอืม ประมาณนี้นะผมได้เนี่ย ที่ว่าชุดแยกอะ ทรงทรงอะ
เอาของใหม่ไปลุยแรงแน่
เนี่ยทรงกับประมาณนี้ได้ไหมน้องเนี่ยเอาของไม่ไปลุยแรงเนี่ยว่าแก้วจัดไปครับผม นี่ได้ประมาณนี้ได้ส่งสำหรับที่วันแยกแต่ว่าชุดนี้ผมจะใช้ชุดใหม่ เออโอเค ชุดใหม่ครับโอ้ยได้เกือบคอนเวิร์ตด้วยว่ะ แก้วไปน้องประมาณนี้พี่น้องนะ I love you you for again hit the fuck get hit the fuck get hit the home อืม